สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ต่อจาก EP ที่แล้ว The Vacationer ก็ยังอยู่จังหวัดหนองคาย EP นี้เราจะพาเพื่อนๆไปหาของกินอร่อยๆกัน ตามเรามากันนะคะ
It's a takeover.
เริ่มจากที่นี่ก่อนเลย เราเดินทางมาบนทางหลวงหมายเลข 3045 หาดคำ ในเมืองหนองคายนี่เอง เราได้เสิร์ชหาข้อมูลจาก Google เจอร้านกาแฟสุดอลังการ อลังยังไงตามมาชมกันค่ะ ที่นี่ก็คือ Dragonray Aquatic ดูสิคะ อลังการมาก ร้านและบริเวณใหญ่มาก เรามาชมบรรยากาศภายในร้านกันนะคะ ภายในร้านก็กว้างขวางและตกแต่งได้น่านั่งทีเดียว ร้านจะมี 2 โซนด้วยกันก็คือ Indoor และ Outdoor วันนี้เราเลือกนั่ง Outdoor ริมน้ำกันค่ะ นี่เลย ตรงนี้เป็นริมสระน้ำ มีชิงช้าให้นั่งเล่นกันด้วยนะคะ ในสระน้ำเขาเลี้ยงปลาด้วย และก็มีอาหารปลาขายด้วย
1 2 3
ระหว่างรอกาแฟและขนม เราก็ให้อาหารปลากันก่อน
มีปลาเสียงด้วย ปลาอะไรเสียงยาว
กำลังให้อาหารปลาเพลินๆหันกลับมาอีกที กาแฟและขนมของเราก็มาชิมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือคาปูชิโน่ พิคโคโลลาเต้ ชาพีชเย็น ครัวซอง เค้กมะพร้าว แล้วก็ลอนดอนชีสเค้ก น่ากินไหมคะ และนี่ก็คือ Dragonray Aquatic ใครผ่านมาเมืองหนองคาย แวะมากันนะคะ ร้านนี้สามารถใช้เราชนะมาตรา 33 ได้ด้วยนะ ร้านต่อมาที่เราแวะกันก็คือเวียนนาไข่กระทะ ร้านนี้อยู่ติดริมถนนเลยนะคะ อยู่ริมถนนสายหลักของเมืองหนองคายนี่เอง เรามาทานอาหารเช้ากันที่นี่แหละ
We've been running many miles, it's a takeover.
เมนูหลักของร้านส่วนมากจะเป็นสไตล์อาหารญวนง่ายๆ แล้ววันนี้เราก็สั่งก๋วยจั๊บญวน
Yes, we've been running many miles, it's a takeover. Take over now.
ข้าวต้มกุ้ง โจ๊กไก่ ขนมปังตอร์ปิโด หรือเรียกว่าขนมปังยวน
Of options and lots of promises, it's an illusion and Lie, what are they gonna bring? Can somebody
แล้วก็ขนมเบื้องญวนค่ะ อาหารอร่อยมาก แล้วขอจบทริปหนองคายไว้ตรงนี้ หนองคายเป็นเมืองน่ารักน่าเที่ยวจริงๆนะคะ หมดโควิดแล้ว แวะมาเที่ยวหนองคายกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง The Vacationer นะคะ ขอบคุณค่ะ